初めて来たのにつかみた気がする。風になびく君の髪。
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะติดลอยๆแต่อันนี้ของเราคือจะทำวิซีโน่มาข้างหน้าเลย
อ๋อ ค่ะ
เซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4มี
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้กับ
อินเตอร์คูลเลอร์
มินอินเตอร์คูลเลอร์ข้างหน้า
แล้วก็ที่ล้างไฟหน้าจะมีทุกรุ่นไหมที่ล้างไฟหน้า
มีให้เฉพาะรุ่นท็อปค่ะ ถ้าเป็นรุ่น 2,000 ตัวคอจะไม่มีตัวต่ำตัวเริ่มต้นจะไม่มีค่ะ แต่ 2,000 High มีจนถึงตัวท็อป เนาะตัว 2,000 มีเนาะตัว 2,000 ตัว High มี ค่ะ อ๋อ 2,000 ดูแล้วใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่อง ตัวนี้มันจะซับเสียงด้วยค่ะ
อืม
ก็คือที่แตกต่างคือว่าถ้าเป็นดีเซลยี่ห้ออื่นๆ จะดัง เนื่องจากว่าด้วยกรอบด้วยดีไซน์และแล้วมันจะดัง
อืม
แล้วก็เราจะมีแผ่นซับเสียงตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ก็ เวลาสตาร์ทเนี่ยแตกต่างกันเหมือนกันกับยี่ห้ออื่น
อืม
ค่ะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ตรงนี้
แต่ไม่มีซันรูฟ
คือต่อไป ซันรูฟไม่มีค่ะ เพราะว่าเราจะมีจุดตัวเขาเรียกว่า rail rack เอาไว้ยึดไอตัวที่สมมติว่าจะขน ค่ะรางวานสัมภาระเหมือนแบบ
อ๋อ
ขับปั่นจักรยานหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
เป็นออปชั่นแยกขายต่างหาก
อ๋อมี
เป็น option ค่ะ ต้องซื้อต่างหากแต่มันจะมีจุดยึดเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่หมายว่า อันแรกนั้นเราก็ต้องซื้อโดยเฉพาะ
ต้องสั่งแยกออกมาค่ะ แล้วถึงจะเอามายึดให้แต่ว่าค่ะ อ๋อ
ไปต่างจังหวัด
ค่ะ
เราเรือใส่
อ๋อ
เพราะว่า
เดี๋ยวต่อไปหน้ารถมาสด้าก็จะเป็นเนี่ยค่ะ เป็น Family Face ก็คือเป็นรุ่นใหม่ก็คือจะเป็นกระจังหน้าห้าเหลี่ยม แล้วก็
อ๋อจะอยู่ตัวเล็กใช่
โครเมียมก็คือจะ ยาวมาถึงนี่มันจะสวยดูสวย แล้วก็ ไฟตรง มันจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบไบซีนอนมันจะสีดำโคมมันจะดำตัวนี้ค่ะ มันจะขึ้นลงแล้วก็ปรับซ้ายขวาได้ประมาณ 15 องศา
มันอัตโนมัติเลี้ยว
อัตโนมัติค่ะ ก็คือเราบังคับหยุดได้มันจะมีปุ่มบังคับหยุดอยู่
อ๋อ off ได้
ใช่ ถ้าเราไม่ชอบ ตัวนี้รุ่นท็อปจะมี i stop idling i stop ค่ะ แต่ว่าของเราจะต่างกับยี่ห้ออื่นตรงที่ว่า ของเราแอร์มันจะยังทำงานอยู่ หมายถึงว่ามันจะยังเย็นอยู่อะค่ะ
เพราะ
แต่ยี่ห้ออื่นมันจะเป็นลมไปเลย
อืม
ถูกตัด เพราะว่าไอ้แบตเตอรี่ตัวนี้มันจะพิเศษนิดนึง แบตเตอรี่ค่ะ มันจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่า จะยังทำงานกับเครื่องยนต์อยู่ทำให้แอร์มันยังหมุนเวียนอยู่ได้ รู้สึกจะ เดี๋ยวนะคะ ประมาณ 2 นาทีอะค่ะ ติดไฟแดงพอดี 2 นาที หลังจากนั้นก็คือถ้าเกิดเกิน 2 นาทีปุ๊บ
เครื่อง
เครื่องยนต์ก็จะติดอัตโนมัติ
อ๋อ
ค่ะ
ตั้งเวลา2 นาที
แอร์มันก็จะเย็นต่อเนื่องอะค่ะ มันจะไม่มีเป็นลม มันจะไม่มีเป็นลม ก็ถ้ามันมีข้อแตกต่างจากรุ่นอื่นใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าต่างจากรุ่นตัวต่ำอันนี้ตัวนี้จะมี idling stop ก็คือ i stop จะมี แล้วก็
ลำโพงบอส9ตัว
ลำโพงถ้าตัวท็อปจะ 9 ตัวเป็น Bose นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดของเป็นรุ่นเครื่อง 2,000 จะมีแค่ 6 ตัว
6นี่จะเป็นโบสด้วยไหม
ไม่เป็นค่ะ ไม่มี Navigator ค่ะ
ไม่มี
ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้ใช่ใช่
ภาพกล้องถอยหลังจะดูที่หน้าจอนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นไฟแบบตัดแสงนะคะ ตัดแสงคือตัดแสงคนข้างนอกสมมติว่าไฟส่องเข้ามาใช่ไหมคะ
อ๋อเวลาไฟสูงส่องมา
ใช่ อันนี้คือจะตัดแสงอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากจะตัดแสงเราก็กด off ใช่ใช่ค่ะ อันนี้
ตัวนี้คือเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์รับ
ปัดน้ำฝน
ปัดน้ำฝนด้วยแล้วก็ไฟด้วยค่ะ
เซ็นเซอร์ไฟด้วย
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เนี่ยจะต่างกับยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า เหมือนเป็นแผ่นยางขึ้นรูปทั้งหมดทั้งชิ้น คือพูดง่ายๆว่าหนึ่งไม่สะท้อนแสงสองในกรณีที่ว่าเราเกิดอุบัติเหตุ
มันจะ soft แรงกระแทก
ถูก มันจะไม่หักเป็นซี่ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะเป็นซี่มันบาดเราค่ะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับ Airbag 6+2 มี Airbag ทั้งหมด 6 ตัวแล้วก็มีม่านอีก 2จะมี voice control
สั่งงานอะไรได้บ้าง
สั่งงานเสียง อันนี้เดี๋ยวดูก่อน <laughs> นิดนึงนะคะ เพราะว่าสั่งงานเสียง
แล้วก็รับโทรศัพท์
รับโทรศัพท์ได้บลูทูธได้
บลูทูธ
pair กับโทรศัพท์ได้ 7 เครื่อง แล้วก็ จะมี cruise control
เนี่ยต่างกันเนี่ย
25 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็วิ่งได้เลยค่ะ
เยอะเบาะต่างกัน กับเบนซินเพราะว่าเขามีขอบไว้ข้างๆ
เบาะนิดนึง เหรอเบนซิน
เบนซินดูเหมือนจะล้นๆนะ
มีนะคะมีค่ะมี
มีไหม
มี
คือถ้ามาสด้าค่ะเขาจะทำเป็น bucket seat bucket seat เหมือนคล้ายๆ คนเหมือนนักห้องบินห้องนักเครื่องบินนะคะมันจะไม่โยนตัวเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อ่าครับครับ
มันจะกระชับโอบรอบตัวเรา
เออผมนั่งดูเหมือนจะไม่มี
ทีนี้ ของเราอ่ะยี่ห้ออื่นที่ไม่มีคือ ของเราเนี่ยปรับดุลหลังได้ด้วย8
ด้านหลังตรงกลาง
ค่ะค่ะ
8จุด
ค่ะมี 8 จุด
เฉพาะคนขับ
เฉพาะคนขับนะคะ ค่ะ
คนนั่งต้องปรับ
คนนั่งปรับ manual เอาค่ะ
เมนวล
ก็หนังเย็บตะเข็บอย่างดีเนี่ยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็แอร์ก็เป็น dual zone แล้วก็มันจะมีเซ็นเซอร์ที่ติดมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะโชว์ตรงนี้แล้วก็มีปิดเสียงเป็นใช่ ตรงนี้แล้วก็มันจะมีปุ่ม
ข้างหลังมีแอร์หรือเปล่าคะข้างหลังหรือว่าใช้ข้างหน้าเลยส่งไป
อะไรนะคะ
ข้างหลังมีแอร์ข้างหลังมีช่องแอร์หรือเปล่า
ไม่
อ๋อ
ใช้ข้างหน้าอย่างเดียวแต่ว่ามันถึงค่ะมันไม่ได้ไกลจากกันมาก
ข้างหน้าอย่างเดียว
แล้วก็ ที่บอกแอร์มันแยกอิสระ จากกันก็ ไม่เห็นเรียงอะไรกันมากแล้วก็ ด้านหลังจะเปิดได้ 10 20 40 40 20 40อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าไม่ชอบตรงที่ว่าตำแหน่งกลางเนี่ยจะนั่งไม่สบายเพราะนี้มันจะนูนอันนี้มันก็จะนูนมันดัน
อ๋อ ใช่พอดีเขาใส่อันนี้มาให้ด้วย แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าลองนั่งดูอย่างเงี้ยค่ะ รถยี่ห้อของเราเนี่ยมาสด้าจะลึก หมายถึงว่าขาเนี่ย
เท้า
เข้าไปข้างในได้ลึกมาก ค่ะ ลองเข้าขึ้นไปนั่งดูก็ได้ค่ะ ลองให้คุณพี่ผู้หญิงขึ้นมานั่ง
จะสอด
มันสอดได้ลึกแล้วมันจะยืดมันจะเอนตัวได้อะค่ะ
ขาเข้าไปได้
แต่พนักเอนไม่ได้ใช่ไหมครับ
พนักเอนไม่ได้ค่ะ เนี่ยมันจะลึกเข้าไปเลย แล้วก็อย่างแบบกาบผ้าพวกนี้ค่ะโทษนะคะ
ตรงนี้ปิดมิดข้างล่าง
มันจะปิดมิดใช่
กันขอบนั้นเปื้อน
จริงๆพี่ทราบข้อมูลอยู่แล้วหนูไม่
ศึกษามาอยู่
ต้องบอกแล้วนะคะน่าจะรู้เยอะหน่อย
เขาศึกษามาเยอะ
จริงที่ ศึกษามาเยอะ
อ๋อ
แฟนพันธุ์แท้เลย
รถ CX-5 นี่รอมา3 ปีแล้วนะ
โอ้
เพราะว่าพ่อมันเปิดตัวที่ญี่ปุ่นก่อน
นี่ ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่
เปิดตัวที่ญี่ปุ่นเสร็จแล้วก็ เขาก็บอกว่าปีหน้าจะเข้ามาปีหน้าก็2 ปีแล้วยังไม่เข้า
ทุกคนก็รอกันค่ะลูกค้าก็รอกันเดี๋ยววันที่9มาไหมคะ เรียนเชิญนะคะวันที่ 9ร่วมทดลองขับด้วยกัน
ครับ
ก็ถ้าเป็นส่วนด้านหลัง อันนี้ ก็จะเป็นโอ๊ก อันนี้จะติดที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ
อืม
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นต้องซื้อ
เกี่ยวแขวนนี้เลย
ปิดตรงนี้ได้เลยใช่เนี่ยค่ะ
เพราะว่าเวลาเปิดถึงมันก็สะดวก
ค่ะ
อืม
เปิดปิด
แล้วก็ มันจะปิดตรงนี้ได้หรือจะพับเก็บก็ได้แล้วก็ส่วนตรงนี้
แล้ว เก็บได้เอาออกได้ไหมครับ
เอาออกเหรอคะมันเอาออกไม่ได้นะคะรู้สึกว่า มันตัวเป็นมาตรฐานมาให้เลยอะค่ะ
โอ้ฟิกเลย
รู้สึกจะออกไม่ได้
แต่ว่าดีตรงจุดนี้
แต่ตรงนี้เรากดแล้วก็นี่เขาก็จะเด้งได้เลย
ครับบอก
มันสะดวกอะค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อกดตรงนี้
ตรงนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อ
จริงๆถ้าพับดีๆก็คือของเราจะเรียบอะค่ะ ของเราจะเรียบค่ะ
เรียกหมดเลย
ใช่ใช่แล้วก็จะมีตัวเสียบ
ที่ไม่เลื่อนเบาะมาข้างหลังหน่อย
ปลั๊กไฟ
ไอ้นี่ให้ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นล้อ สแปร์ ของเราอันนี้คือจะทำโฟมบอร์ด เก็บของอย่างเรียบร้อยเลยก็คือถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะบางทีจะวางกระเกะระกะก้องแก้งก้องแก้งอันนี้คือข้อแตกต่างนะคะแล้วก็ล้อสแปร์ก็มี
อืม
อันนี้รู้สึกจะต้องเกี่ยวกับ เบาะ พอดีรถเพิ่งมาเหมือนเพิ่งได้ดูเมื่อคืนนะคะยังไม่ได้จับอะไรมากค่ะอันนี้ก็คือรู้เบื้องต้น
อ๋อ อ่า
<laughs> แต่ให้
รู้เยอะครับแค่นี้
ไม่ รู้เบื้องต้นค่ะเบื้องต้นยังไม่ได้ เดี๋ยวบ่ายเนี้ยค่ะเดี๋ยวจะมีเย็นนี้จะมีเวิร์กช็อปกับเนี่ยทีมขายเขาจะมีเวิร์กช็อปกันเรามีเทรนเนอร์
กับพนักงาน
ค่ะก็จะมีเวิร์กช็อปกันตอนช่วง
อืม
ถือว่าวันนี้โชคดีมากเลยมาเจอ CEO ตัวจริง
โอ้ยไม่ ต้องมาค่ะ
เออ สวยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าขับแล้วน่าจะติดใจมากกว่าเห็นแน่เลย
เนี่ยจะมาลองขับ
แล้วตัว test มีให้ test ทั้งสองอย่าง
จริงๆตัวนี้ค่ะตัว test แต่ว่า
อ๋อ
พอดีทางกรุงเทพต้องขออนุญาตนิดนึงว่าต้อง test หลังจากที่เขาเปิดตัวจริงๆ
อืม
คือหลังวันที่ 7 พอดีเราเปิดตัววันที่ 9 ก็เลยเรียนเชิญลูกค้ามาวันที่ 9 พร้อมตอนนี้ที่มี list จองมาเนี่ยทุกท่านจะได้รับภายในเดือนนี้ทั้งหมดนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าลูกค้าท่านไหน ก่อน
จองก่อน
ใช่ก็คือต้องส่งมอบ
ต้อง
ไปในเดือนนั้น
แล้วดีเซลนี้มีคนจองเยอะอย่าง
ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเป็นหลักค่ะ
อืม
ก็ดีเซลจองเยอะ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็ยังจะไปจองรุ่น 2,000 นะคะ ค่ะ
อ๋อ
รุ่น 2,000 ก็ราคา คือเขามองว่าถ้า option อะไรก็ค่อนข้างโอเค นอกจากลูกค้าต้องการดีเซลจริงๆที่ประหยัดน้ำมัน เพราะว่าจะประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วในรุ่นของ CX-5 อะค่ะ
อ่า
ประมาณ3 เดือน4 เดือนแล้วนะก่อนที่รถจะเปิดตัว
อ๋อ
อ่าถ้ามาติดต่อกัน
โอ
อ๋อ
้ ติดต่อกันนานมากเลยนะถ้างั้นรู้จักกันมานาน
อืม
อ๋อเนี่ยค่ะ ก็คือจริงๆอะที่บอกว่าอยากให้ ลูกค้าเนี่ยที่จองมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นตั้งแต่คันแรกอะค่ะ จนถึงวันที่ 9 ตอนเย็น ก็คือลูกค้าที่จองเนี่ยเราก็จะมีแพ็กเกจท่องเที่ยวให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปเที่ยวกันนะคะ
เปลี่ยนตรงนั้นเป็นประกันชั้นหนึ่ง2 ปี
โอเคโอเคก็ยังไงอยากให้ไปเที่ยวร่วมกันมากกว่า เพราะว่า จะได้ขับ CX-5 ลอง test ดูว่า
จะได้โปรโมทบริษัทชูเกียรติด้วย
อัตรา ต้องช่วยๆกันค่ะช่วยกันนะคะ
อันนี้ช่วยแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวไปโปรโมท
โอ้หน้าหนูไม่สวยเลยค่ะวันนี้
พอดีทำ สวยแล้วครับพอดีทำเว็บท่องเที่ยวอยู่เว็บ TaluiTamtawan
อ๋อ อ๋อค่ะเว็บอะไรนะคะ
TaluiTamtawan.com
TaluiTamtawan.com อ๋อ เดี๋ยวลองไป search ดูเป็นเว็บท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
แสดงว่าต้องถ่ายรูปเก่งแน่เลย
เข้าไปดูในเว็บก่อนครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับวันนี้
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ เจอกันวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
ค่ะ
สวยนะอันนี้อะ
Faster.